สวัสดีครับรีวิวไก่ต่อสองใบนะครับ อ่ะ มีพี่ชายหนึ่งท่านหนึ่งวันนี้นะครับโทรมาให้เลือกให้ครับ ผมก็ ไม่รู้จะ พูดยังไงนะครับอ่ะตัวนี้อายุน้อยนะครับ แต่มีผลงานนะครับผ่านเฉลยหนึ่งแต้มต่อขึ้นนะครับแต่ยังไม่สู้ไก่ป่านะครับ ตัวนี้อายุประมาณเจ็ดเดือนกว่าๆนะครับจะแปดเดือนนะครับ โตเต็มที่ก็ สวยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับพูดถึง ทุกๆส่วนนะครับ ม้วนใหญ่ ว่าจะเลือกตัวนี้ให้แกนะครับ ก็ คิดว่าที่สุดนะครับที่สุดแล้วนะครับไก่ตัวนี้นะครับเมื่ออายุเต็มที่นะครับก็ สร้อยสังวานหางเอยทุกๆส่วนนะครับเพราะว่าสายนี้ มันก็ หางยาวสร้อยสังวานเยอะ นะครับ แต่ ไม่โตเท่าไหร่นะครับพูดถึงรอยโตเต็มที่ก็ประมาณโลหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ เดี๋ยว คิดว่า ก็ การซื้อไก่นะครับการเลือกไก่หาไก่นะครับ จะมาแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นผมให้ เลือกให้นะครับพูดถึงไก่จะ ดีที่สุดนะครับถ้าเป็นผมก็ให้เจ้าของไก่เลือกให้เหมือนกันครับ อ้าวก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรนะ ขอบคุณครับ